สวัสดีค่ะ การหาค่าความรีวงโคจรของดาวอังคารด้วยกฎของเคปเลอร์ โดยมีผู้พัฒนาโครงงาน ดิฉัน นางสาวทิติวรดามนูนดาวีค่ะ
ดิฉันนางสาว Arda Hassama และอาจารย์ที่ปรึกษานายพงศักดิ์ชัยสุวรรณค่ะ
ทุกคนทราบไหมคะว่าดาวอังคารเนี่ยมีทั้งหมดกี่ฤดู และแต่ละฤดูกาลเนี่ยมีระยะเวลาเท่าไหร่ และปัจจัยเหล่านี้เนี่ยส่งผลยังไงต่อดาวอังคาร ในวันนี้เนี่ยดิฉันจะพาทุกคนมาแก้ไขปริศนาเหล่านี้ที่ฟังดูเหมือนจะไกลตัว ด้วยความรู้ง่ายๆ เพียงไม่กี่ขั้นตอน ถ้าพร้อมแล้วทุกคนมาเปิดใจรับฟังกันค่ะ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 4 ในระบบสุริยะค่ะ หมุนรอบตัวเองใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมง 37 นาทีค่ะ และมีแกนเอียงราว 25.19 องศาค่ะ ส่งผลให้ดาวอังคารเนี่ยมี 4 ฤดูกาลเช่นเดียวกับโลกค่ะ ได้แก่ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวค่ะ โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณ 687 วันของโลกค่ะ และเมื่อสังเกตช่วงเวลาของแต่ละฤดูกาลเนี่ยกลับพบว่ามีเวลาที่ไม่เท่ากันค่ะ แสดงว่าวงโคจรของดาวอังคารเนี่ยไม่ได้เป็นวงกลมค่ะ แต่เป็นวงรีค่ะ และยังมีกฎของเคปเลอร์ข้อที่ 2 ค่ะ ได้กล่าวไว้ว่า ดาวอังคารเนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ค่ะ และจะเคลื่อนที่ช้าลงเมื่อห่างออกมาค่ะ เราจะเรียกตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดว่าเพอริฮีเลียนค่ะ และเราจะเรียกตำแหน่งที่ไกลที่สุดว่าแอพฮีเลียนค่ะ กลุ่มผู้จัดทำเนี่ยมีความสนใจที่นำช่วงเวลาของแต่ละฤดูกาลเนี่ยมาใช้คำนวณหาค่าความรีตำแหน่งแอพฮีเลียนและเพอริฮีเลียน วงโคจรของดาวอังคารรอบดวงอาทิตย์ด้วยกฎของเคปเลอร์นั่นเองค่ะ และเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์ทั้งหมด 3 ข้อค่ะ คือ 1 ค่ะ เพื่อศึกษาวงโคจรของดาวอังคารที่สัมพันธ์กับช่วงเวลาของแต่ละฤดูกาลค่ะ 2 ค่ะ เพื่อหาค่าความรีวงโคจรของดาวอังคารรอบดวงอาทิตย์โดยใช้กฎของเคปเลอร์ค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 3 เพื่อหาตำแหน่งแอพฮีเลียนและเพอริเลียน วงโคจรของดาวอังคารรอบดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของวิธีการนะคะ คือในขั้นตอนแรกเราต้องทราบก่อนว่าวงโคจรที่สัมพันธ์กับช่วงเวลาของแต่ละฤดูกาลการโคจรของดาวอังคารโดยมีดวงอาทิตย์เป็นจุดที่อยู่โฟกัสหนึ่งเมื่อค่าความเร็วมีค่าน้อยมากๆเนี่ยจะใกล้เคียงกับวงกลมค่ะ และก็จากข้อมูลจาก The Planet Society เราจะได้ว่าช่วงเวลาในแต่ละฤดูของดาวอังคารเป็นดังในตารางเลยค่ะก็เราจะเห็นได้ว่าช่วงเวลาที่นานที่สุดคือสปริงช่วงที่สั้นที่สุดคือ autumn และก็ดังนั้นดวงอาทิตย์จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้สัดส่วนพื้นที่กับเวลาสอดคล้องกันค่ะทำให้เราสามารถแสดงได้ในดังภาพขวามือค่ะ โดยจุดดำทึบแสดงจุดศูนย์กลางวงโคจรของดาวอังคารและเส้นแบ่งพื้นที่ของแต่ละฤดูกาลแทนด้วยเส้นหนาสีดำค่ะ ในขั้นตอนที่ 2 คือขั้นตอนการหาค่าความเร็วค่ะ โดยระยะทางจากดวงอาทิตย์ถึงจุดศูนย์กลางวงโคจรของดาวอังคารหาได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสดังสมการที่ 4 และก็สมการที่ 5 เกิดจากการนำสมการที่ 2 ในสไลด์ที่แล้วบวกกับสมการที่ 4 จะได้สมการที่ 5 ดังสไลด์ค่ะ สมการที่ 5 สามารถหาค่าความเร็ววงโคจรของดาวอังคารได้เมื่อทราบค่าเศษ m ส่วน a และเศษ n ส่วน a ประมาณพื้นที่แรงเงาเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม จะได้พื้นที่เป็น 2an ซึ่งเป็นพื้นที่ของสปริงรวมกับซัมเมอร์ก็ลบด้วยพื้นที่ของครึ่งวงกลมค่ะ จะได้ดังสมการที่ 6 เลยค่ะ แล้วก็สมการที่ 6 มาสมการที่ 7 เราจะหารทั้งสมการด้วยพาย r กำลังสองค่ะ โดยข้อนี้ r เท่ากับ a ก็คือพาย a กำลังสองค่ะ แล้วก็สมการที่ 7 มาสมการที่ 8 เราจะใช้กฎข้อที่ 2 ของเคปเลอร์ค่ะ โดยกฎมีอยู่ว่า area 1 เท่ากับส่วน area 1 ส่วน area 2 เท่ากับ time 1 ส่วน time 2 ค่ะ ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนพื้นจากพื้นที่มาเป็นเวลาได้ค่ะ โดยก็แทนค่าเวลาจากตารางที่ได้โชว์ไปในสไลด์ที่แล้วนะคะ ก็ได้ดังในสไลด์ค่ะ แล้วก็เมื่อนำไปแทนในสมการที่ 8 เราจะได้เศษ n ส่วน a เท่ากับ 0.088027 แล้วก็ทำในทำนองเดียวกัน เราจะได้เศษ m ส่วน a เท่ากับ 0.030639 ค่ะ นำค่าที่ได้จากสมการที่ 10 และ 12 แทนในสมการที่ 5 จะได้ค่าความเร็ววงโคจรของดาวอังคารคือ 0.093207 ค่ะ และก็ในขั้นที่ 3 เราจะหาตำแหน่ง aphelion และ perihelion ค่ะ เราจะใช้สมการแทนเซตาเท่ากับเศษ n ส่วน m ค่ะ เราจะได้ค่าเซตาเท่ากับ 70.809 ค่ะ และก็ดาวอังคารโคจรในช่วงฤดูสปริงจำนวน 193.578 โซลเป็นมุม 90 องศา ซึ่งสามารถคำนวณตำแหน่ง aphelion ได้ดังสมการที่ 16 เลยค่ะ แล้วก็ในทำในการหาตำแหน่ง perihelion ก็บวกไปอีกครึ่งปีค่ะ ครึ่งปีของดาวอังคาร ดังนั้นเราจะได้ว่าตำแหน่ง aphelion และ perihelion ตรงกับโซลที่ 152 และ 487 ตามลำดับค่ะ แล้วก็กฎของเคปเลอร์ที่เราใช้ก็มี 2 ข้อคือข้อแรกคือ ดาวอังคารโคจรเป็นวงรีรอบดวงอาทิตย์ แล้วก็กฎข้อที่ 2 คือ area 1 ส่วนด้วย area 2 เท่ากับ time 1 ส่วนด้วย time 2 ค่ะ แล้วก็ข้อสรุปของโครงงานของเรานะคือค่าความเร็วของวงโคจรของดาวอังคารรอบดวงอาทิตย์คือ 0.093207 และก็ความคลาดเคลื่อนจะอยู่ที่ 0.2% จากค่าในวิกิพีเดียค่ะ
ขอบคุณค่ะ